อ้าวสวัสดีครับเฮียป๋องสวัสดีครับท่านผู้ชม
เออสวัสดีเอฟซีทุกคนครับ วันนี้เดินกันมาเหนื่อยๆนะ
อ่าก็บรรยากาศแบบเฮ้ยมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะด
เฮ้ยฝนูตกมากี่วันแล้วเนี่ย
สองวัน
ผมอาชีพผมนะ
อ่า
ผมใช้คำว่ารับราชการเป็นอาชีพ
อืมอืม
แต่อาชีพจริงๆผมคืออาชีพการทำอาหารการคิดการวางแผน
อืม
แล้วผมก็มาทำต่อยอดมาเป็น organize
อืม
organize ผมจะคิดให้เบ็ดเสร็จ
อืม
ผมจะสมมุติว่าคุณ organize คืออะไร organize สมมุติว่าพี่จะจ้างงานผมเงี้ย
อืม
เออผมอยากไม่ว่างานศพงานแต่งเดี๋ยวนี้งานศพก็ใช้ organize แล้วนะ
อ่า อ่าอ่า
เออ ทุกอย่างเดี๋ยวนี้ใช้ organize งานใหญ่ๆใช้ organize หมด เพราะ
ก็คือเป็นคนบริหารงานว่างั้นเถอะจัดงานทุกอย่างเลยใช่ไหม
คือ organize ในอาชีพจริงๆแล้วคือสมมุติว่าพี่ฝันอะไรเงี้ยอยากให้งานของพี่เป็นงานอะไรยังไง สมมุติว่างานแต่ง
อืม
คุณอยากให้งานของคุณเป็นแบบไหน แล้วมันได้ขนาดไหน โดยงบประมาณที่คุณมี
อืม
budget อยู่แค่เนี้ย
อืม
คุณจะทำได้ไหม
อืม
เออ แล้วมาจ้างผมผมก็ก็ก็คิดเหมือน
ก็ ก็คุยกันว่างั้นเถอะว่าคุณ limit คุณได้แค่ไหนหรือว่าเงินคุณอ่างบประมาณแค่ไหน
งบประมาณ คุณวาดฝันก่อน
อ่า
ผมมาเป็นคนทำฝันของคุณให้เป็นจริง
อืม
เออ ผมเป็นคนทำฝันในงบประมาณที่มีให้
อืม
อะไรเงี้ย งานศพเดี๋ยวนี้ก็มาคนรวยๆเขาอย่างเงี้ย
อืม
คนจนๆมันก็จะหมดไปเลยนะ งานบวชงานอะไรเงี้ย
อืม อืม
โอ้มันบางทีอ่ะเราเราถ้าเกิดเป็นบ้านนอกอ่ะโอ้ก็เกณฑ์กันมาทำมาอะไรใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าเกิดเป็น organize คุณจะเอาอาหารกี่มื้อเช้าเอาไหมเช้ากี่หัว อ่า อ่ากลางวันจะทำฝันนาคอ่ะเลี้ยงไหมเลี้ยงอะไรบุฟเฟ่บุฟเฟ่ประมาณกี่หัว
อืม อืม
แล้วก็ตีมาเป็นหัวเป็นยอดเงินให้หมดเลย
อืม
แล้วเราสามารถปรับได้ว่าอาหารกี่อย่างลดจำนวนอะไรให้มันอยู่ในงบประมาณที่มันจะเป็นเป็นไปได้
อืมนี่คือหน้าที่ของ organize เลย
อ่า เหมือนเส
เจ้า เออเจ้าของงานก็แค่ว่าคุณมาทำหน้าที่ของคุณเป็นเจ้าภาพก็เป็นเจ้าภาพไปไม่ต้องมาวุ่นวายเรื่องอาหารไม่ต้องมาวุ่นวายเรื่องพิธีการอะไรคุณจัดการให้หมดเตรียมพร้อมให้หมด
อ่า มีหน้าที่วันงานเนี่ยเจ้าภาพมีหน้าที่ยิ้ม
อืม
กระทำตามแผนที่วางไว้
อืม
เออ แล้วก็เราจะมีคนแก้ปัญหานะ
อืม
สมมติว่าพี่เป็นเจ้าของงานเนี่ย
อืม
พี่จะเป็นคนแก้ปัญหาไม่ได้หรอก พี่ต้องมีคนที่รู้เรื่องนี้ทั้งหมดมา
อืม อืม
มาสำหรับไว้ตัดสินใจแทนคุณในวันงาน
ก็คือตัวแทนหลักที่จะประสานงานเออ
ตัดสินใจทางเจ้าภาพหนึ่งคน
อืม
ขอหนึ่งคนเท่านั้น
หนึ่งคนเพราะว่าถ้าสองคนสามคนมันจะวุ่นวายแนว
ใช่ มันจะความเห็นไม่ตรงกัน
อ่านั่นแหละ
วินาทีนั้นต้องการตัดสินใจแล้วคุณจะดำหรือขาวคุณต้องให้มันชัดเทาๆไม่ได้
อืมไม่ใช่ว่าอ่าฉันเป็นพ่อเจ้าบ่าวขออยากได้อย่างนี้ฉันเป็นแม่เจ้าสาวอยากได้อย่างนั้น
ผมก็ชี้ให้ไปคุยกับฝั่งคุณด้านนั้นเลย
อ
สมมตินายืเอเป็นผู้ประสานงานทางคุณบอกอ๋อโทษครับพ่อ
ม อ่า
พ่อรบกวนไปถามนายเอดีกว่า
อืม
เอเขาเดี๋ยวเขาจะมาบอกผมเองครับ
อืม อืมนี่เนี่ยนี่คือถือว่า
ว่าจะเอายังไง เออ
งานของ organize มันเป็นอย่างนี้
อืม
ไม่จุดเริ่มมายังไงทำไมคุณถึงได้มาเป็น organize อ่าผมไม่เข้าใจว่าเฮ้ยเป็นเฮียป๋องธรรมดาเป็นคนในโต๊ะจีนอ่า
ผมเล่นดนตรี ผมเล่นดนตรี
อืม
แล้วก็มาทำวงดนตรี
โอ้โหคุณไม่ธรรมดาเนี่ย
แล้วก็มาอยู่สัตหีบลุงลงเครื่องเช่าก็เราก็ไปเล่นไปคุมไปอะไร
เออ เออ อืม
อืมแล้วเราก็คิดได้อะไรได้เราเห็นเราก็ ทำแล้วพอมาเรียนเป็นทหารแล้วก็เออมีวิชาครูมีวิชาความคิดเข้าไป
อืม
แล้วมาอยู่ตรงเนี้ยเราฟังเขาประชุมมีการสรุปมีการอะไรเราก็จำจำแล้วก็เป็น
อืม
organize โดยยังไงไม่รู้
อืม
แล้วก็ผมก็ตอนหลังผมก็ไปศึกษาบ้างไปหาความรู้ว่าพอก้าวขึ้นไปก้าวขึ้นไป
อืม
organize คืออะไรไม่อยากเป็นหรอกแต่ก็จำเป็นต้องเป็น
อืม
เฮ้ยจะเอาดนตรีด้วยเอาอาหารด้วย
อืม อืม
แต่ก่อนผมไม่คิดจะทำอาหารนะ ผมเล่นจากดนตรีมาก่อนนะ
อ๋อคุณก็คือไม่ได้เกี่ยวกับเป็นเฮียป๋องที่จะทำโต๊ะจีนไม่ได้เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเล่นดนตรี
อืม
เล่นดนตรี แล้วก็มาเอาอาหาร อาหารนั่นเหมือนเขาบอกว่าเอ้ย พันหนึ่ง
อืม
เออโต๊ะละพันหนึ่ง ไอ้ห่าบ้านกูในพันหนึ่งคือพันเดียว
เออ
โทษนะครับพูดกู
<laughs>
<laughs> บ้านผมเนี่ย
เออ
คือพันหนึ่งเนี่ย
เออ
คือพันเดียวหนึ่งพัน
เออ เออ
เออเราก็ฟังงี้ไอ้ห่า ต้องร้อยยี่สิบโต๊ะเราต้องฟักเงินหมื่นสองให้ ให้โต๊ะจีน
เออ
โดยที่เราไม่ได้อะไรเลยแค่ไปหาแทนที่โต๊ะจีนจะให้เรา
อืม เออ
เราเป็นคนหางานให้เขา
อืม
โมโหเฮ้ยเราก็ทำมาตั้งแต่เด็กเว้ย
อืม
โต๊ะจีนเราก็ทำได้อาหารเราก็ทำได้นี่หว่าเรารู้หลักการคิด
อืม
ก็เลยไปขอแม่ อืมแยกตัวออกมา
อื
ทำเป็นของตัวเอง
ม คือแต่ก่อนงานโต๊ะจีนนี่เราเป็นคนไปช่วยเขาว่างั้นเถอะ
ไปช่วยเขาเสือก
อืม
ใช้คำว่าเสือกอะเห็นก็ทำอะไรกูก็เข้าไปทำกับเขาหมดแห้ละ
โอ เนี่ยเป็นคนที่แบบคิดว่าอยากจะเรียนรู้นะ ชอบเรียนรู้ว่างั้นเถอะ
ไปแล้วมันได้เงิน
อืม
ไปแล้วมันได้เงิน
ได้ทั้งเงินได้ทั้งความรู้ได้ประสบการณ์
เออ
อืม
แล้วตอนผมเรียนอยู่กรุงเทพเนี่ยผมก็ได้ไปอยู่กาแล็กซี่ภัตตาคารกับอ่ามนเทียนภัตตาคารตอนนั้นเขาทรายกำลังดังเลยกาแล็กซี่
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยแบบ
ไม่ธรรมดานี่นะ
อืม เป็น store
อืม
เข้าไปใหม่ๆไม่ได้เข้าไปอยู่ในครัวเขาหรอก
เอา
store store เนี่ยมันต้องมาเบิกของกับ store
อืมอืมคุมของว่างั้นเถอะเออใครอยากได้อะไรก็มาเบิก
ก็เปิด อ่าเย็นเนี่ย อ่าพอบ่ายเราก็จะเช็คออเดอร์แล้วคุณจะเอาอะไรเพิ่มอะไรหมดอะไรทางครัวเขาก็จะสั่งมาทางนู่นค็อกเทลเขาอะไรเขาก็จะสั่งมา
อืม
เราก็เป็นคนจดตอนนี้รู้เนี่ย
อืม
ว่าวิธีการคำนวณยังไงอะไรยังไงเราก็ไปเช็คสต็อกด้วย
อืม อืม
เอ้ยมึงเอามาเกินว่าน้ำตาลเนี่ย
อืม
วันนั้นมึงก็สั่งไปตั้งสองปี๊บ
อ่า
เออ เอ่ออะไรนะเหล้าจีนมึงก็สั่งไปต้องสี่ไห
อืม
หมดแล้วเหรออาหารเพิ่งออกไปเท่านี้อะไรเงี้ย
อืม
store ก็ต้องฝ่ายเช็คคุมบัญชี
อ๋อก็คือ ควบคุมการใช้จ่ายการไอเอาไปใช้เพื่อไม่ให้เกิดการทุจริตว่างั้นเถอะนะอ่า
อ่า แล้วไอ้ผงมันเป็นคนจีน
อืม
จินตนาการเริ่มแรกเลยไอ้ผงมันเป็นคนจีน เฮียพงเฮียพงก็รุ่นเดียวกันแหละประมาณรุ่นเดียวกันก็สนิทกันเออเลยพงกูมาช่วยนะมันก็ให้ตังค์เราบ้างอะไรบ้างช่วยล้างผักช่วยนู่นช่วยนี่เพราะว่ายุ่งจังอ๋อเลือให้หันหันไอ้หันงี้มันเลยมันจะได้กินวะด่าเราชิบหายคนจีนบงเบงบงเบงเฮ้ยเราก็มาอ่ะมาทำก็ลงกงเกงไป
อืมอืม ก็คือได้เรียนรู้ว่างั้นเถอะ
มัน เออ
ได้ได้ลงมือทำเออ
เราก็กลัวมีดบาดหั่นแม่งงี้ดูดูดูเนี่ยถ้าเกิดเห็นใกล้ๆเนี่ยจะดูจะเห็นว่ามีรอยแผลเต็มเลยจากขนาด
อืม <chuckles>
หั่นแล้วก็จับกลัวมีดบาดก็จับอย่างเงี้ยหั่นจับผักก็หั่นหั่นหั่นอย่างงี้จริงเขาจะใช้อย่างนี้มันจะมีแบบไอ้ลูกงอเนี้ยมีดก็จะเถือยิ่งมีเล่มใหญ่ยิ่งหั่นง่ายเลย
เออ เออเออ อ๋ออืมคือ
มีดจีนถึงเล่มใหญ่อะ
เฮียป๋องถึงไปเรียนรู้เรื่องของการหั่นผักเนี่ย
เออเตรียมผักให้เขาหั่นทำไม่ทันื
คุณ อ มเนี่ยเริ่มเริ่มจากพื้นฐานเลยว่างั้นเถอะ
แต่นี้ ต้องกระล้างผักแกะเอามาล้างไอ้นี่ต้องล้างแกะกีบไอ้นี่ไม่ต้องแกะกีบไอ้นี่หั่นได้เลย
อืม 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 อืม
อะไรมันก็ต้องไปล้างก่อน
อืม
อืมไอ้คนอีสานน่ะเขาก็มาอยู่เป็นลูกน้องอยู่ในครัวอะไรเงี้ยแม่งเล่นการพนันเก่ง
อืม อืม
ไอ้พงก็จะเสียการพนันเขาก็ชอบมายืมตังค์เรา
อืม
เอ้ยแล้วเอ้ยเฮียป๋องหรือยืมเงินอะไรมันก็แต่มันให้นะ
เออ
เป็นคนจีนแต่แม่งชอบเล่นการพนัน
<chuckles>
<laughs> แล้วก็เสร็จคนคนอีสาน <laughs> บ้านท่านน่ะ
<chuckles> เออ
เอาไปกินหมดโอ้เงินเดือนเป็นแสน
อืม เออแต่ไม่เหลือ
ไม่เหลือเงินเดือนแสนสมัยนั้นนะทองบาทละสี่
โอ้โหสี่พัน
สี่พัน
โอ้โหถ้าเปรียบเทียบ
ไม่ถึงสี่พันด้วยสามพันกว่า
เออถ้าเปรียบเทียบสมัยนี้ถ้าเกิดเงินแสนนั้นน่าจะประมาณสักสามแสนเอาประมาณนั้นสามสี่แสนอ่ะ
ก็ตอนนี้ทองบาทละสามหมื่น
อืม
ถัวเฉลี่ยคร่าวๆบาทละสามหมื่น
อืม อืม
อันนั้นบาทละสี่พัน
อืม
คิดดู
โอ้โหเจ็ดคูณไป
ล้านดิ
เจ็ด
ต้องล้าน
<chuckles> เกือบล้านเนอะ
<laughs> เป็นล้าน
เออ
เป็นล้าน
มันไม่เหลือไม่เหลือ
ไม่เลี้ยง
นี่แหละการพนันนะ
ไอ้คนอีสานเอาเงินส่งบ้านไป แต่อะไรพวกล้างผักล้างอัน
<chuckles> โอ้
ลูกน้องไอ้พงด่าเฮียพงเขาก็สอนนู่นสอนนี่จนเป็นน่ะ
อืม
เอ๊ะไปเรียนกับมันให้หั่นทำน้ำปลาสามเดือนเต็มๆ
อ่ะคุณไปเรียนด้วย
ไปเรียนกับเขาแหละตอนนี้อยากเป็นโต๊ะจีน
อยากเป็นอ่ะเริ่มเริ่มต้นไปเรียนทำอะไร
พริกน้ำปลา
โอ้ได้แค่พริกน้ำปลาเนี่ย
เออ
อะไรไป
สามเดือน
สามเดือนให้ทำแต่พริกน้ำปลาเนี่ย
ขับรถจากเนี้ยสัตหีบไปเรียนที่กรุงเทพเนี่ย
โอ้
ทุกวัน
โห
บ่ายๆไปแล้วแอบลักหนีไปไปสามเดือนบอกมันบอกว่าเรียนสี่เดือนเป็น
อืม อ่า
สามเดือนกูยังไม่เป็นเลยพริกน้ำปลาทำไม่อร่อย
ไม่ถูกใจอีก
ไม่ใช่ลูกค้ามันให้ลูกค้าชิมนะเอาออกไปที่มนเทียนน่ะ
อ่า อืม
เอาออกไปให้ลูกค้าลูกค้าตำหนิมาก็
อ่า
แม่งน้ำปลาพริกน้ำปลากินกับข้าวสวยแล้วร้อนแม่งอร่อยอ่ะ
อ่า
เออ เดี๋ยววันหลังผมจะบอกสูตรในช่องผมนี่แหละ
อืมนั่นน่ะคือนี่แค่พื้นฐานเบื้องต้นของการทำอาหารเนี่ยเฮียป๋องเรียนสามเดือน ได้พริกน้ำปลาอย่างเดียว โอ้ก็ลองคิด
เป็นคุณเป็นคุณต้องเรียนไหม
สมัยนี้ สมัยนี้นะใครอยากรู้อันเรื่องอะไรเฮียป๋องลงในช่อง YouTube ให้หมดเลย
เออ
คุณไม่ได้คิดตังค์ด้วย
ไม่ได้คิด
เออ
บางอย่างบางสูตรนะผมเรียนมาสูตรเดียวเนี่ยนะ สามสี่หมื่น สามสี่หมื่นสมัยนั้นนะ
ส สมัยนั้นเออเนี่ยแหละก็เอาเจ็ดคูณไปอ่ะบอกว่า
เออ
<laughs> โอ้โห
ก็ทองอ่าสามสี่หมื่นเนี่ยทองบาทละสี่พัน
เออนั่นแหละ
เออแล้วสมัยนี้สามหมื่น
เออก็นั่นแหละประมาณสักคูณเจ็ดเท่าแปดเท่าอ่ะ
อืมนี่แหละไปคูณนะ
เออ
บางอย่าง เนี่ยเราบางอย่างเขาสอนให้เราทำไมเรียนสามเดือนเออผมจะพูดหน่อยว่าทำไมถึงต้องเรียนถึงสามเดือน
อืม อ่า เออ
ได้อะไรไอ้ไอ้พริกน้ำปลาเนี่ย เขาไม่ได้ให้เราศึกษาพริกน้ำปลาเขาอยากให้รู้ว่าน้ำตาลมันหวานหวานยังไง
อืม
ผงชูรสมันเป็นยังไง
อืม
เออน้ำปลามันเป็นยังไงแต่ละยี่ห้อมันเป็นยังไงเอ้เขาเปลี่ยนแล้วเราจะต้องใส่ตามสูตรนั้นไหม
อืม
เขาให้พริกพริกเผ็ดเผ็ดเป็นไงพริกเขียวมันเป็นยังไงพริกอ่อนพริกแก่พริก
อืม
กระเทียมใส่เยอะมันจะเป็นยังไงแผดไหมอะไรไหม้
โอ เนี่ยรายละเอียดไม่ธรรมดานะเนี่ย
เออเขาให้เรารู้จากวัตถุดิบ ดึงรสชาติของวัตถุดิบแต่ละอย่างเนี่ยให้ออกมา
อืม อืม
แล้วเป็นพริกน้ำปลา
อืม
แค่พริกน้ำปลาเดียวต้องอร่อยอ่ะ
โอ้โห ก็ข้าว
เขาภัตตาคารขนาดนั้น
ข้าวคลุกน้ำปลากินได้ว่างั้นเถอะ
ก็เอามาให้เพื่อนนะเอ้ยอร่อยแล้วมึงไม่ต้องไปเรียนแล้วพอแล้วมันไม่สอนมึงจริงหรอก
เออ
เออเขาสอน
อืม
เพราะเป็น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 อาของเพื่อน
อืม
เออ เนี่ยอยู่โรงพยาบาลศิริกิติ์นี่แหละเพื่อนอ่ะ
อืม อ่ะแล้วพอ
เขา
สามเดือนคุณเขาบอกว่าคุณผ่านแล้วเนี่ย
ก็ไปศึกษา
อืม
ให้ดูว่าไอ้นี่ทำอย่างนี้ไอ้นี่ทำอย่างเงี้ยที่เหลือมึงกลับบ้านได้สี่เดือน
เนี่ย โอ้โหคุณได้แค่นั้นได้แค่น้ำพริกน้ำปลา
เออ
และก็คือ
ให้เราดึงรสชาติของวัตถุดิบนั้นออกมาแล้วให้รู้จักรสชาติของวัตถุดิบนั้นมันเป็นยังไงผสมกันแล้วจะเป็นยังไง
อื ม อืม
แล้วคุณควรจะใส่อะไรเยอะอะไรน้อยอะไรยังไง
อืมก็คือเขาให้
ไม่ง่ายนะ
เขาให้แก่นคุณมา
ใช่
และให้แก่นมาเนี่ยให้คุณไปเติมวิธีคิดเติมอะไรเนี่ยดึงเอ่อความหวานความเปรี้ยวความอะไรของจากสารอาหารมา
อะไรเออกระเทียมมันเป็นยังไงอะไรหอมมันเป็นยังไง
อืม
ใส่หอมใส่กระเทียมทั้งหมดพริกน้ำปลาเนี่ยใส่หลายอย่างนะมันไม่ใช่ใส่พริกน้ำปลาบีบมะนาวอะไร
อืม
ทุกอย่างมะนาวส้มมะขามเป็นยังไง
อืม
มะนาวเป็นยังไงเขาให้เราลองแบบโอ้ย เราถอดใจแล้วอะ
อืม คือคิดว่าไม่ได้อะไรแล้วได้แต่
ไม่ได้แล้วมึงไม่เต็มใจสอนกูหรอก
อืม
โอ้แม่งเขาให้แก่นเลย
นั่นแหละคือบางทีคนเขาสอนเนี่ยเขาสอนให้แก่นแต่เราเนี่ย เราจะเอาแก่นหรือเราจะเอากระพี้แค่นั้นเอง
เออ
กระพี้คือคุณไปมองหาแต่ไอ้สูตรสำเร็จเขา
เออสามหมื่นกว่าสมัยทองสี่สี่พันเนี่ย
เออ เออ เออ
ได้จากกระพีมา
เออ
ได้แต่กะทิ
เออ
เราไม่รู้รสชาติจริงๆของวัตถุดิบเลย
อืม ใช่
ไม่รู้ตัว
อืม
พอเรามาเรียนไอ้น้ำปลาสำเร็จเนี่ยเราถึงรู้พระอาจารย์บอก อ่ารู้เนี่ยรู้เลยรู้เลยรู้ดู
อืม
ตีดู นี่ทำงี้ทำงี้งี้รู้ไหมอะไรเป็นไง
อืม
โอ้ยซีอิ๊วไหนกูก็ทำได้
เออ
เออ เขาเรียกอะไรไอ้แป้งมันฮ่องกงกูก็ทำได้ไม่ต้องไปทำเป็นแป้งมันฮ่องกงหรอก
อืม
อืม อะไรเงี้ยเราต้องเข้าใจของรสชาติวัตถุดิบก่อน
อืม
อืม
นี่แหละ
แล้วเราทำอะไรก็ทำได้
คือ เออ ก็คือมี basic พื้นฐานแล้วพอพื้นฐานแน่นต่อไปก็สามารถที่จะไปต่อยอดได้หมด
อืม
นี่ก็ว่า ระดับ advance advance คือเรามาทำเองมา advance เอง
ใช่เราก็ทำเป็นอยู่แล้ว
อืม
แต่ตอนนี้ทำให้อร่อยมันทำยังไง
เออ
ทำทำเป็นกับทำได้ไม่เหมือนกันนะ
อืมพอคุณไป รู้ในพื้นฐานมาแล้ว แล้วก็มาผนวกกับ เอ่อ สิ่งที่เรามีอยู่แล้ว
อืม แล้วก็จดเป็นสูตร
อื
แล้วมาคำนวณสูตรเนี้ยจะต้องใช้นี่เท่าไหร่อะไรก็ได้
ม อืม
อ่าสิบโต๊ะใช้กระเพาะปลาเท่าไหร่
อืม
ส่วนมากโต๊ะจีนชาวบ้านเขาทั่วไปเขาก็จะใช้จำว่าอ๋อสิบโต๊ะใช้กระเพาะปลาโลครึ่ง
อืม อืม
เออ แล้วตอนเนี้ยเราถ้าเกิดเป็นเราเราจะต้องดูว่ากระเพาะปลาเป็นแบบไหน
อืม
ยุบไหม
อืม
พองไหม
อืม
มีทอดน้ำมันอะไรเป็นกระเพาะปลาอะไร เราต้องไปศึกษาของ
อืม อ๋อ ก็คือ
วัตถุดิบ
วัตถุดิบของเรา รายละเอียดของวัตถุดิบ
อ่ามันสำคัญตั้งแต่ตอนซื้อแล้ว
อืม
มันสำคัญตั้งแต่ตอนซื้อแล้วนะเล็กกินโต๊ะจีนเนี่ย
อ๋อ มี
กินอาหารเนี่ย
อืม มิน่าเฮียป๋องบอกต้องตื่นแต่เช้า ที่ใครที่ดูคลิปไอ้ที่เฮียป๋องอ่า
ตีสาม
ตื่นแต่ตีสามเพื่อที่จะไปร้านนี้
อืม
ร้านนี้สด ร้านนี้วัตถุดิบเราถ้าไม่สดไม่เอา
อืม
นี่โอ้โห
ก็คือเราอะไลน์ไปสั่งไว้แล้ว
อืม
แฟนเนี่ยเขาไลน์ไปสั่งไว้แล้วแต่เราต้องไปดูวัตถุดิบ
อืม อืม
ว่าที่สั่งเป็นไง
สดจริงไหมเออเออ
นี่เป็นไงผ่านไหมผ่านไหม ปลาเป็นยังไง ทำไมปลาร้านนู้นมันสดกว่าเปลี่ยนเอาแบบนู้นได้ไหม
อืม อืม
ไม่ได้เดี๋ยวผมก็ไม่เอาคุณนะ
อืม
อะไรเงี้ย เราต้องเข้าใจก่อนว่าเราไปซื้อเราไม่ได้ไปขอ
อืม อืม อ่า ถ้ามัวแต่เกรงใจบอกว่า อืม เอาก็ได้
เออ
แล้วลูกค้าเรา
แล้วลูกค้าเราอะ
อืม อืม นั่นแหละ
วัตถุดิบมาดีอย่างอื่นดีหมดเพราะตอนที่ทำสโตร์
อืม
เราก็ถือว่าเป็นมือหนึ่งแล้ว
อืม
จนเฮียรักเฮียรักของกาแล็กซี่แล้วตอนหลังก็ไปเป็นกรุงธนคอมเพล็กซ์
อืม
เออเฮียรักบอก เนี่ยเรื่องงี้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 รู้อย่าไปยอมมา แล้วเอามามันใช้ได้ไหมล่ะต้องลอกออกต้องเยอะมันใช้ไม่ได้
อืม อืม
หรือไม่ได้ขอมันนะเว้ยเฮ้ย
เอออ๋อเขาสอน
โอ้ผมไปอยู่คนจีนมาเนี่ย
เขาสอนวิธีคิดคุณ
อ่าสโตอยู่สโตเนี่ยเราต้อง
คุณ คือบางทีเนี่ย เราจะมาอาศัยความเกรงใจอะไรไม่ได้คือได้วิธีคิดมาว่า
ไม่ได้ อืม
การคัดเลือกคัดสรรวัตถุดิบของคุณเนี่ย
อืม
จะต้องสด
ใช่
อืม
ต้องเปิดดูทุกอย่าง
อืม
อย่าไปเกรงใจ
อืม
ไม่ใช่เราเราไม่ได้ขอเราซื้อ
อืม
อืม เนี่ยก็ ไม่รู้ท่านผู้ชมได้อะไรเปล่าคลิปนี้มันน่าจะได้บ้างนะ
อืม อ่าน่าจะได้นะเพราะว่าคือได้แนวคิดนะ
เออ
นี่แหละที่เป็นมาเฮียป๋องโต๊ะจีนจนมาเป็น organize หรืออะไรเงี้ย
อืม
ทำไมถึงเฮียป๋องได้พัฒนาต่อยอดได้ขนาดนี้เพราะว่าเขาได้เรียนรู้นะจาก ครูว่างั้นเถอะเป็นครูผู้สอนเนี่ยเขาให้หลักคิดให้แนวคิด
อ่า ให้แก่น
ให้แก่นมาเลยใช่ไหมฮะนะ
อืม ไม่ใช่ให้กระพีไม่ได้ให้เปลือก
อืม อ่า
บางคนได้เปลือกมาแล้วกระพือปีกอะ
อืม เพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปเฮียป๋องอยากเรียนรู้เรื่องของการทำอาหารอะไรเนี่ยลองเข้าไปดูลองเข้าไปศึกษาดูนะ
อืม อืม
ว่าการทำแกงการทำผัดการทำกะเพราการทำข้าวผัดเนี่ย มันก็มีหลากหลายเพราะฉะนั้นลองเข้าไปดูนะฮะ
คือถ้าไป อี พี สอง
อืม ไอชุดนี้คุณไม่แน่คุณอาจจะได้สอง
นะ ก็เปลี่ยนชุดไปเรื่อยไง
ได้สอง อี พี แล้วนี่
คุยกับนายเล็กก็แลกเปลี่ยนกัน
เออ เออเออ
อ่าโอเคคร
อ่าครับผมั
บขอบคุณครับสวัสดีคร
ครับผมสวัสดีครัับ
บ ว่าไม่มีอะไรอะไร